เอาเงินสดจ่ายก็ได้ดอกถ้าจะเอา
ก็จะโอนนั่นแหละไม่โอนไม่ได้ดอกโอ้มันต้องใช้ งานก็ให้เงียบมันต้องมีเงินก็เอามาใช้มาจ่ายนั่นแหละโอ้ฉันไม่ได้ว่าห่วงดอก ฉันอัดวิดีโอ เธอพูดอะไรฉันบันทึกไว้หมดแล้วนะ
<laughs> กินไหม อ๋อ
แตงโมเด้อพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บหลาย กินคนเดียว บ่เอิ้นใครเลย
หวานหวาน
กล้องอันนี้มันชัดดีเนาะ เห็นชัดดีอะ
แอม ฮะแอมมากเลย หวานมาก ภาษาเขมรวันละคำโมซีตุ้มละเด้อบางโปนกนเจ้ากรุบเนี่ยก็แอมนะ จะงั้นจะนับแตงโมแตงโมหวานหวาน แตงโมมาลำซิ่งให้
กินเป็นแต่แซ่บเนาะ
เจี๊ยจะรับนะเย็นเย็นมาก อากาศหนาว วันที่ 29 มกราคม 68 อากาศที่สูงเนิน ยังหนาวอยู่เลย ดูแตงโมเป็นน้ำแข็ง เจ๊จะนับพวกกระดานลุยมัน <laughs> ไข่หำ ละลายหมดแล้ว ไข่หำหดหมดแล้วอาบน้ำไม่ได้ อากาศเย็น แตงโมก็เย็นเย็นหวานหวาน อร่อย คือเราขโมยเอาขโมยแม่ <laughs> มาซีตุ่มและปลาแอม คิดถึงผีพ่อผีแม่ <laughs> แต่กินแตงโมมันหวาน แดงอย่างดีเลยอะ กำปะ
หวานไหม
พระเอ็มนะ
หวานไหม
พระเอ็ม
ภาษาอะไร
สักเมียน
ไปแอมแปลว่าหวาน
เออ เรื่องเดี๋ยวน้องไง <laughs> เรื่องใจเย็นขแมรจังบ้านจะไปได้ขแมร <laughs> ยับเตอร์ อัพลังโปกดอนนะ
เคี้ยวหน้าอร่อยเนาะ
กินแตงโมเรียกลูกค้า
อากาศเย็นๆกินแตงโมเย็นๆอีก
ไม่มีงานก็มานั่งกินแตงโมหวานชื่นใจ ได้มีแรงไปขัดสีรถอีก สีทองประกายราม เขาว่ายายเออะพูดเขมรไม่เป็น แต่อยากได้แต่พวกเขมร <laughs> เวลาฟังเขมรเขาพูดกันก็ว่าแต่เขมรพูดเดิมเจ้าของ ฟังเขมรไม่ออก จักอะไร พรุ่งนี้จะไปหาหมอเด้อเบาหวานเด้อพวกความดันน่ะอย่าไปกินแตงโมเยอะ มันเปลือง โอ้เย็นเย็นเย็นมากเลยเจี๊ยโลเลย ตุ้มเลอะไปแอมฟังเนาะ จะงั้นครั้งจะงั้นจะนับแอมแอมเหม็น หวานเจี๊ยบเหมือนมะนาวเลยอ่ะ
กินแล้วเอาเปลือกไปทิ้งข้างนอกเลยเด้อ
นี่ก็ทิ้งตัวอีกผม
ขยะไป
ตีแม่ต้องเปลือกเหรอ
เปลือกมันใหญ่
ไปทิ้งทำไมนี่ก็กินทั้งเปลือกมันเนาะ
เปลือก เปลือกน่ะตเอา
ของมันหวานนะเปลือก
ตำส้มได้นะโอ้
เปลือกมันหวานเลย
ตำส้มยังแซ่บ
กินหมดทั้งเปลือกเลยหวานเจี๊ยบ
ไว้ไปตำส้ม เอาจริงนะ
หวานเหมือนน้ำตาลปี๊บ เปลือกบ้านเธอสิ
เอาก็
เอาไปตำส้ม
เอาไม่เชื่อไปถามหมอลำดูเลย
เขาเอาไปให้นั่งกิน
นก
อะไรวะ
นกหรือไก่
หมูเลยหมูกิน ควายก็กินได้นะเปลือกแตงโม ควายชอบกินคือกันดิ ถ้ามีช้างก็เอาเปลือกไปให้ช้างกินแถวสุรินทร์ ไม่ตอนน้อยๆอะ ไปหาลักแตงโมเขานะ แตงโมก็ขลอกขแหลน้อยๆนะ ไปลักแตงโมเขากินน้อยๆ ลูกน้อยๆ แถวบ้านนอกนะ เขาปลูกแตงโมตามทุ่งนา แตงโมตะอึ ข้างบ้านแม่เอื้อนอ่ะ แตงโมตะอึ มันมี แล้วแกก็ปลูกช่วงหนึ่งนะ หลายปีแล้วเนาะ สมัยน้อยๆ เรียน ป.3 ม
เก็บหลักฐานไว้ไปบอก
น้อยๆ ไปลักแตงโมตะอึ <laughs> เลยบ้านผู้ใหญ่สมเกียรติไปอ่ะ แกปลูกแตงโมไว้เยอะ กลางคืนก็ไปลัก แต่ว่ามีแต่ลูกน้อยๆ
พอละ